สองห้าห้ากำลังจะเข้าจอดที่ห้วยทรายเหนือนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลงที่นี่นะครับ ที่มาลงที่นี่ด้วยสาเหตุจะเอาเสื้อ รถไฟมาฝาก น้องๆ เอฟ ซี นะครับ ถึงแล้วครับ อีกสองสถานีนะครับ อุ้ย ไม่มีทางลง <laughs> ฝั่งนี้ไม่มีทางลงนะครับ ต้องลงนี้ครับ เข้าจอดห้วยทรายเหนือเที่ยงสี่สิบสี่นาทีนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณสิบกว่านาทีได้ครับ เดี๋ยวเราไปหาน้องม้ากันครับ นี่ผมเอาเสื้อมาฝาก อ่าน้องมาร์คมาแล้วครับ นี่เอาเสื้อมาให้นะครับ ครับผมดูดิครับ สวยไหม แกะออกเลยครับ
อืม ลองใส่ดูก่อน
ลองใส่ลองใส่ มันดูเหมือนเล็กๆนะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ ยืนหน่อยยืนหน่อย
ได้อยู่
ยืนหน่อยดูข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ สวยงามครับ เสร็จสิ้นภารกิจของผมวันนี้ครับ มาห้วยทรายเหนือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ